แต่ไปสืบมาเพิ่มนะ เพิ่มจากอีเจมอยนะจ๊ะชีวิตของนางอ่ะเหมือนแบบนกนางกรงทอง ฉันไปสืบมาว่าแต่งงานไปแล้วโดนบังคับสารพัดเลยแกเอ้ย ก็ตามข่าวนั่นแหละ ก็เป็นนางเอกหน้าไทยๆอดีตนางเอกหน้าไทยๆสมัยยุคแบบสองพันดีกว่าอู้เห็นหน้าร้องอ๋อเลย
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอากระตุกต่อมเผือกชาวโซเชียลกันอีกแล้วค่ะ หลังล่าสุดนะคะเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง นะคะ นั้นได้ออกมาเล่าเรื่องราวอักษรย่อออกมาเล่านิทานนะคะ ของเจ้าหญิงกอไก่ผู้เลอโฉม ที่โดนสามีเจ้าชายนักธุรกิจพันล้านค่ะ หลอกแต่งงานจนชีวิตเนี่ยเหมือนตกถังข้าวสารจนเธอนั้นนะคะ ต้องลาวงการไป แต่สุดท้ายนะคะ ต้องบอกเลยว่าทำเอากล้ำกลืนฝืนทนค่ะ ต้องรับสภาพอยู่กันแบบสามคนผัวเมีย งานนี้นะคะ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นก่อนเพจดังอย่างเจ๊มอยนะคะ มีการทิ้งคำใบ้ด้วยค่ะว่าเป็นอดีตนางเอกดัง งานนี้ชาวเน็ตบางคนรู้ตัวแล้วค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะ ต่างอยากรู้ว่าเป็นใครกันยกใหญ่ค่ะ เมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ค่ะ นั้นก็ได้ออกมาเล่านิทานกลางดึกนะคะ โดยได้มีการระบุข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเอาไว้ว่า ว่าด้วยนิทานเจ้าหญิงกอไก่ผู้เลอโฉมที่ชีวิตเหมือนตกถังข้าวสาร เจอเจ้าชายธุรกิจพันล้านทำเจ้าหญิงเนี่ยลาวงการไปแต่งงาน จนคนอิจฉายกเชิดชูชี้ว่าผู้หญิงที่โชคดี แต่ใครจะไปรู้ว่าความจริงน่าชื่นอกตรม เพราะสุดท้ายแล้วเจ้าหญิงกอไก่มารู้ว่าถูกเจ้าชายหลอกนานเกือบสิบปี เพราะหลงเชื่อคำพูดเจ้าชายว่าถ้าแต่งกับฉันละทิ้งทุกอย่าง ฮีจะยกย่องจดทะเบียนสมรสเชิดหน้าชูตาให้สมกับฐานะเจ้าหญิงที่ไพร่ฟ้าหมายปอง เจ้าหญิงกอไก่เชื่อมั่นในรักแท้ยอมพ่ายแพ้แก่ลมปากเจ้าชาย สุดท้ายทิ้งวงการหายหน้าไปแต่งงาน ทั้งๆที่สินสอดทองมั่นจากฝ่ายชายนั้นก็ยังให้ไม่ครบ เจ้าชายใช้วิธีผ่อนจ่ายและบ่ายเบี่ยงการจดทะเบียนสมรสเรื่อยมาจนวันนี้ ชีวิตที่วาดฝันสวยหรูกูจะผงาดละเว้ย สุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง กลับพังพินาศเฉย เจ้าหญิงใช้ชีวิตดั่งนกน้อยในกรงทอง ผัวเป็นใหญ่ถูกสั่งห้ามทุกอย่างในชีวิต ห้ามแต่งตัวสวย ห้ามแดกของแพง ห้ามนั่นนี่บลาบลา ทำเสมือนเจ้าหญิงเป็นเพียงข้าทาสไม่ใช่เมีย แต่ที่พีคกว่านั้นมารับรู้ทีหลังว่าเจ้าชายผัวรักยังมีความสัมพันธ์กับมเหสีคนเก่า และเจ้าหญิงกอไก่ก็ถูกมัดมือชก ต้องทนรับสภาพให้เจ้าชายมีสองเมียสองบ้านไปโดยปริยาย โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆมาต่อรองเลย แต่ตอนนี้เจ้าหญิงกอไก่จะไม่ทนกำลังจะลุกขึ้นสู้เพื่อทวงคืนชีวิตที่สูญเสียไป ตั้งทนายฟ้องเจ้าชายแล้วจ้าวู้แฮชแท็กอีพิมเมียเจ้าชายพันล้าน และหลังจากนั้นนะคะทางเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ค่ะก็ยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ตัวเองอีกว่าเท่าที่อ่านไม่มีใครสอบผ่านใบอีกนิดดีกรีอดีตนางเอกจ้า และก็ยังคอมเมนต์อีกว่านางเอกไว้หัวหน้าห้องปรับไออีค่าท่าบริวารพวกนี้ไปโบยทีซิสิงเพจกูมานานไม่มี skill ความสารแนเลยอุ๊ยเลื่อนดูนักเรียนตะกี้ใจหายแวบเหมือนมีคนใบ้เพิ่มตรงเฉยขนคิงลุกเลยค่ะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคาดเดากันอย่างมากมายค่ะแต่เจ๊มอยนะคะก็มีการแอบบอกใบ้ให้แล้วด้วยว่ามีคนใบ้เฉลยถูกจากในคอมเมนต์ของเธอเองซึ่งเหล่าชาวเน็ตนะคะต่างคอมเมนต์กันสนั่นว่าค้นหา 3K แต่งงานรู้เลยกอไก่พมรเปล่าอดีตนางเอกเห็นละ Google ข่าวเพียบกบไหมสอบผ่านแล้วเว้ยหลังจากตามเพจปั่นป้าข้างบ้านเจ๊มอยใครยังไม่รู้ก็ตามไปโลดและอย่างไรก็ตามนะคะก็มีชาวเน็ตค่ะต่างเข้ามาคาดเดากันต่างๆนานานะคะแล้วก็มีการโยงไปที่สาวแก้มบุ๋มปรียดาแล้วก็หนุ่มพีทกันตพรอีกด้วยค่ะซึ่งชาวเน็ตนะคะก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าคงไม่ใช่กอบอกับพี่พีชนะหลังจากนั้นค่ะชาวเน็ตรายอื่นก็เข้ามาบอกว่านางไม่เคยเป็นนางเอกนะส่วนมากเนี่ยตัดทิ้งได้เลยและก็ยังเข้ามาคอมเมนต์กันอีกว่าคู่นี้เพิ่งแต่งเองก็เอาเป็นว่าคู่นี้ค่ะไม่ใช่อย่างแน่นอนและทั้งนี้นะคะเพจดังอย่างเพจปั่นค่ะนั้นก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยว่าเจ้าหญิงกอไก่จุมพิษเจ้าชายกอกบเจ้าหญิงทำหน้าที่เสร็จแล้วอยู่บ้านซื่อๆเด้อล่ะและก็ยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ตัวเองอีกค่ะว่าส่วนเจ้าชายยะหิ้วท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เพจปั่นกันอย่างมากมายค่ะว่ามีจริงค่ะผู้มีตังผู้หญิงเราบางคนก็ทนได้เจ้าหญิงองค์เดียวกับเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ใช่ไหมผมรู้แล้วว่าใครแต่มันพูดไม่ได้ครับและทั้งนี้นะคะเพจดังอย่างอีป้าข้างบ้านค่ะอย่างแม่เปียนะคะนั้นก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของเจ๊มอยด้วยค่ะที่ออกมาเล่านิทานเรื่องนางเอกกอไก่กับเจ้าชายนะคะซึ่งแม่เปียนะคะก็ได้มีการระบุข้อความด้วยว่าโปรดเกียมน้ำแดงให้ฉันและสัมภเวสีตัวที่แปดสักสามลังเหนื่อยฉันอีกแล้วสินะพรุ่งนี้เล่าและก็ยังมีการโพสต์ระบุข้อความอีกครั้งด้วยค่ะว่าพรุ่งนี้เกียมน้ำแดงรอเลยเอ้าเลือกข้อสอบกอไก่เจ้าหญิงกอไก่น่าชื่นอกตรมเกียมฟ้องผัวขอไข่สอดอแฉแฟนใหม่ของแฟนเก่าไม่เลิศเพราะอะไรคอควายกงยูเมืองไทยกับนินิวเอลเคลสเราเป็นอะไรกันงองูหยุดเถอะวันพระต้องถือศีลและอีกทั้งล่าสุดนะคะทางด้านของแม่เปียเองค่ะก็ได้มีการออกมาเล่าเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอแล้วนะคะโดยทนานค่ะได้กล่าวในคลิปวิดีโอว่าอดีตนางเอกคนนี้เนี่ยแต่งงานไปแล้วแล้วก็มีการโดนบังคับสารพัดไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวห้ามแต่งตัวสวยเกินไปห้ามใช้ของแพงห้ามกินของแพงให้กินแต่อาหารข้างทางแล้วก็ใช้ข้ออ้างว่าให้เป็นคนดีเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นเมียที่ดีที่ช่วยผัวประหยัดแล้วก็เป็นคนที่ติดดินแล้วถ้าไปเที่ยวเนี่ยก็ห้ามนอนโรงแรมแพงเวลาพักห้ามพักเกินคืนละ หนึ่งพัน บาทถึงจะเป็นการพอใจสำหรับผัวและอีกอย่างหนึ่งที่เจ้าหญิงนั้นเนี่ยเกือบจะรับไม่ได้นั่นก็คือห้ามคบเพื่อนรวมถึงคนในแวดวงสังคมแล้วก็วงการบันเทิงก่อนที่ช่วงท้ายนะคะจะมีการพูดเพิ่มเติมด้วยว่าก็รู้ข่าวกันแล้วเนาะก็ตามที่ออกมานั่นแหละว่าชีวิตคนนี้เนี่ยฟุ่มเฟืองนางเอกหน้าไทยๆยุค ส องพัน รุ่น สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยน่าจะรู้นางเนี่ยไม่ใช่คนหน้าพิมพ์นิยมนะก่อนจะมีการใบ้ให้ด้วยนะคะว่าเล่นหนังเรื่องแรกเนี่ยเธอคนนี้นะคะก็เล่นหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะ
ป้าป้าป้าเห็นข่าวเจ้าหญิงกอไก่โดนหลอกแต่งงานกับเจ้าชายพันล้านสุดท้ายขออยู่กันแบบเราสองสามคนที่อีเจมอยมาแชร์ไหมฉันเห็นแล้วแล้วจ้ะแล้วฉันก็ใช้สัมภเวสีตัวที่แปดเลยนะเพื่อไปสืบมาพวกแกเลยแหละวันก่อนใช่ไหมอีเจมอยร้อยแปดมันมาเล่านิทานยาวเหยียดถึงชีวิตของเจ้าหญิงกอไก่คนหนึ่งชีวิตคือตอนแรกแบบดีมากผู้หญิงคนนี้ทำไมเป็นผู้หญิงที่โชคดีเหลือเกินเพราะว่าได้แต่งงานกับใครผู้ชายเจ้าชายที่แบบว่ารวยพันล้านอ่ะแต่จริงๆแล้วแกรู้ป่ะน่าชื่นอกตมมากอีเจมอยมันบอกแบบนั้นน่าชื่นอกตมในที่นี้ก็คือชีวิตเหมือนถูกหลอกอ่ะก็คือแรกๆก็แบบเป็นนางเอกโด่งดังเลยนะไปแปลมาแต่งงานกับผมนะครับนางก็เลยแบบว่าแต่งงานไปแล้วก็แบบอยู่กันมาเกือบสิบปีทำไมไม่จดทะเบียนสมรสสักทีแล้วอีสินสอดที่แบบบอกว่าจะให้จะให้ก็แบบเอ๊ะทำไมมีการขอผ่อนจ่ายคะตกใจนางก็เลยแบบอ๋อไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็คงจะจดทะเบียนกับฉันแล้วก็สินสอดก็คงจะให้หมดถึงจะการผ่อนจ่ายยิกยกยิกยกยกก็เถอะแต่ไปไปมาๆแล้วอ่ะผ่านไปสิบปีอ่ะมึงทะเบียนสมรสที่บอกว่าฉันจะได้เป็นเมียหลวงเมียยืนหนึ่งเมียถูกต้องตามกฎหมายห้าสี่สามสองก็ยังเป็นเมียเมียเงียบเงียบเงียบอยู่คนเดิมก็คือแบบฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ฉันก็ใช้สัมภเวสีตัวที่แปดไปสืบมาเพิ่มนะเพิ่มจากอีเจมอยนะจ๊ะก็คือชีวิตของนางอ่ะเหมือนแบบนกนางกรงทองใช่ไหมฉันไปสืบมาว่าแต่งงานไปแล้วโดนบังคับสารพัดเลยแกเอ้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวห้ามนู่นห้ามนี่อย่างอาทิแบบห้ามแต่งตัวสวยเกินไปนะห้ามใช้ของแพงห้ามกินของแพงให้กินอาหารแบบข้างทางนะแล้วก็เจ้าชายก็อ้างว่าอะไรรู้ป่ะให้เป็นคนดีเป็นคนแบบผู้หญิงที่ดีเป็นเมียที่ดีช่วยผัวประหยัดแล้วเป็นคนที่ติดดินหนัง get feel ป่ะอีกอันนึงก็คือแบบว่าถ้าคุณไปเที่ยวไหนก็คือห้ามนอนโรงแรมแพงนะก็คืออยากจะพักใช่ไหมก็พักไม่ห้ามเกินห้ามเกินคืนละหนึ่งพันบาทนะอะไรประมาณนี้ถึงจะเป็นการพอใจสำหรับผัวเจ้าหญิงก็เลยแบบเฮ้ยงงมากเลยอีกอันนึงก็คือแบบที่เจ้าหญิงแบบเกือบแทบรับไม่ได้ก็คือหันไปก็ไม่มีใครคบเลยนะคือห้ามคบเพื่อนนะคะรวมถึงเพื่อนที่แบบว่าคนในแวดวงสังคมไฮโซไฮซอก็ไม่ให้มีหรือวงการบันเทิงก็ไม่ให้มีคือยังไงให้ฉันอยู่ในกะลา คือเจ้าหญิงก็รู้สึกตัวเองเริ่มรู้สึกแล้วนะสิบกว่าปีก็เพิ่งเริ่มรู้สึกแล้วก็บอกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยฉันยอมใช้ชีวิตแบบอย่างนี้ได้ยังไงนะฉันทิ้งระดับนางเอกวงการบันเทิงที่กำลังจะโด่งดังมาได้ยังไงเพื่อจะมาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นึกว่าแบบแล้วก็มาโดนกดดันสารพัดสารเพเจ้าหญิงถึงขั้นเครียดมากถึงขั้นเลยรู้ป่ะเข้าพบจิตแพทย์เลยเด้อจะบอกให้ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหญิงรู้สึกอยากจะฮึดสู้ไม่ยอมเรื่องอะไรรู้ป่ะ ผู้หญิงอย่างเรานะเว้ยต่อให้ผู้ชายเฮนิเย่แค่ไหนอะนางก็ยังแบบว่ารอวันผู้ชายเปลี่ยนแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงอย่างเราจะไม่ยอมก็คือการที่คุณมีคนอื่นและมีอีกคนนอกเหนือจากฉันซึ่งคนที่เจ้าชายมีนั้นไม่ใช่คนใหม่หรือไม่ใช่มือที่สามอะไรใดๆนะแต่เป็นเมียเก่าเก็บมเหสีองค์แรกเลยจ้ะก็คือแบบเอ้าไปไปมาๆก็คือห้าสี่สามสองคุณมัดมือชกเพื่อที่จะให้เจ้าหญิงอะมาอยู่กับมเหสีอยู่ร่วมกันแบบสองบ้านสองบ้านเหรอฮัลโหลสองบ้านไม่พอก็คือผมจะมีเวลาให้คุณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะโดยไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อต่อรองอะไรใดๆอย่าตกใจรับได้ไหมรับได้ก็อยู่รับไม่ได้ก็ต้องอยู่จ้า หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยต้องสิบกว่าปีทำไมเพิ่งจะมาฮึดสู้ฮึดฟ้องเขาล่ะเจ้าหญิงก็ไอเรื่องทะเบียนสมรสที่บอกว่าจะจดจะจดจะจดกูก็ยังพอรับทนไหวไม่เป็นไรกูรอได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเรื่องผ่อนจ่ายสินสอดแบบขอจ่ายรายเดือนนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นผัวเมียกันเรายังรับได้แต่เรื่องหนึ่งที่ยอมไม่ได้คือเรื่องเดียวที่ไม่ยอมก็คือเรื่องที่คุณยังไม่ตัดขาดจากคนเก่าไงจริงๆอ่ะพวกแกรู้กันแล้วว่าเป็นใครกว่าฉันจะเอามาพูดพวกแกก็คงแบบเออรู้ตามข่าวกันแล้วเนาะก็ ก็ตามข่าวนั่นแหละก็ตามที่ออกมานั่นแหละตามข่าวที่เขาเอาออกมาแบบว่าโอ้ชีวิตคนนี้ดีจังฟุ้งเฟืองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละก็เป็นนางเอกหน้าไทยๆอดีตนางเอกหน้าไทยๆสมัยยุคแบบสองพันดีกว่ารุ่นสามสิบขึ้นไปน่าจะรู้ว่าโอ้เห็นหน้าร้องอ๋อเลยเพราะว่านางไม่ใช่หน้าพิมพ์นิยมนะแต่เล่นหนังเยอะมากแล้วเล่นหนังเรื่องแรกก็คือเป็นหนังประวัติศาสตร์อะ get หรือยัง get หรือยังก็คือจริงๆแล้วก็คือทางฝ่ายผู้ชายก็คือเจ้าชายอะจริงๆเขาก็มีเมียเยอะอยู่นะตัวเองก่อนที่จะมาเจอเจ้าหญิงอีกนะแต่ว่า เมียเยอะไม่พอคือลูกเก้า <laughs> ก็คือลูกเก้าเลยนะ แต่ว่าก็คือแบบอืมก็คือตอนนี้เหมือนเจ้าหญิงจะไม่ทนแล้วเตรียมหาทนายแล้วนะจ๊ะพร้อมจะสู้แล้วจ้าแค่นั้นละสู้เลย
และอย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าโลกโซเชียลกำลังร้อนระอุค่ะ และชาวเน็ตนะคะก็ต่างคาดเดากันอย่างดุเดือด และบางคนนะคะก็เริ่มรู้ตัวกันแล้ว ขณะที่สื่อโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มตอนนี้นะคะ ก็กำลังมีการนำเสนอข่าวอดีตนางเอกดังรายนี้แล้วอีกด้วยค่ะ และทั้งนี้นะคะเราก็ต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องราวจริงเท็จค่ะจะเป็นอย่างไร และทั้งนี้นะคะ หากมีความอัปเดตอย่างไรค่ะ TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ